จังหวัดตราดขอเชิญภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนในจังหวัดตราดสมัครเข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบท เก้าสิบเก้า รูป ถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา คุณสมบัติเป็นชายไทยอายุ ยี่สิบถึงห้าสิบห้า ปี รับสมัครตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ที่ว่าการอำเภอ เทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบลทุกแห่ง หรือส่วนราชการต้นสังกัด หรือร่วมสมทบทุนค่าใช้จ่ายสำหรับพิธีอุปสมบทของผู้ที่เข้าร่วมโครงการตามจิตศรัทธา โดยนำส่งเงินสมทบทุนได้ที่กลุ่มงานปกครอง ศาลากลางจังหวัดตราดชั้นสาม และที่ว่าการอำเภอทุกแห่ง หรือประสานนางสาวชนิดา ชัมปติ จ่าจังหวัดตราด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง หก ห้า แปด เก้า สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สาม เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ห้า ในวันและเวลาราชการ